สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพ้อกันในรอบบ่ายเนาะจ้าแอดมินก็ได้ไปหาแนวทางใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขปังๆแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆเนาะจ้าแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคือกันเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดดาวบนฟ้ากันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเพิ่นก็ให้เข้า3ตัวบนเนาะจ้านั่นก็คือ012นะพี่น้อง3ตัวโต๊ด3ตัวตรงเต็มๆเนาะจ้ะ012เนาะ เฮากลับไปติดตามงวดต่อไปก็ได้จ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1มิถุนายนซึ่งชุดนี้เพิ่นก็ได้ให้3ตัวโต๊ดเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข235 236 237 256 257 267 356 357 367และ567เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดดาวบนฟ้าซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เขา3โตตรงแล้วนะพี่น้อง012นะจ๊ะงวดนี้พี่น้องก็ลองตามเบิ่งกันเนาะจ้ะหาเพิ่นให้เขาอีกงวดหนึ่งเนาะจ้ะแนวทางแอดดาวบนฟ้าแคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้า ซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดมาสีหมอกพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1มิถุนายนซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก7กับหลัก1นะพี่น้องชุด2ตัวบนก็ได้แก่71 72และ73นะจ้าวิ่งบนหลัก7ผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปนะจ้าวิ่ง7หลักบนพี่น้องต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างเพิ่นให้วิ่งล่างที่หลัก4กับหลัก9ชุด2ตัวก็คือ47 48และ49เด้อพี่น้องเด้อวิ่งล่างหลัก4เนาะจ้ะเน้นให้หลัก4 2ตัวบน วิ่งหลัก7เด้อจ้ะบนวิ่ง7ล่างวิ่ง4เนาะจ้ะพี่น้อง71 72 73 2ตัวล่าง47 48และ49เด้อจ้าแคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันนะจ้ะคันแม่นบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ชุดต่อไปก็เป็นแนวทางของผมชื่อดำครับ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ฟัน3โตวเม็ดเดียวคือ 753 และ 653เด้อพี่น้องเด้อ สองตัวที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ 5335เด้อจ้า แนวทางผมชื่อดำครับเนาะจ้ะ มักกะจัดไปเด้อจ้ะ 3ตัวเม็ดเดียว 753 653 ฟัน2ตัว53เด้อจ้า ไปต่อกันเลยจ้า ไปต่อกันที่แนวทางของกูยเซราะกราวนะพี่น้องเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ได้ให้ชุด 3 ตัวบน ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 752 154 762 274 และ 527 พี่น้อง ต่อด้วยแนวทางชุด 2 ตัวบนล่าง ซึ่งก็ได้แก่ 52 54 62 74 และ 27เด้อจ้า แนวทาง 2 ตัวบนนะจ้า ต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวล่างเพิ่นก็ให้วิ่งล่างที่หลัก 3เด้อพี่น้องเด้อ ไผเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้า หลัก 3 2 ตัวล่างเพิ่นเน้นให้ 83 และ 03เด้อพี่น้องเด้อ 3 ตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้ 4 5 6เด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องคอหวยสุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้า เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะจ้า ทางช่องบ่สนับสนุนการพนัน หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้า ซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปเท่านี้ก่อนเนาะจ้า แล้วกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า